เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้ SHERBET FUNNY ไปไหนเนาะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ SHERBET FUNNY ทำไมต้องไปเอาด้วยอ่ะ เรื่อง เชเฌอเบ็ท
ลืมตุ๊กตาไว้ที่โรงพยาบาล
ทำไมลืมอ่ะ กี่วันแล้วรู้หรือเปล่า ไม่ไปเอาได้ไหม
ตุ๊กตาโปรดลูก
เราไปถ่ายคลิปเซเว่นกัน แล้วก็แค่นั้นเอง เพราะว่าแม่อูนัดพี่ตอง กับพี่เอิร์ธแล้วไม่ยอมมาสักที งั้นเราไปถ่ายคลิปเซเว่นเนาะวันนี้ แล้วตุ๊กตาเราก็ไม่เอาแล้วเนาะ
เอ้า ตุ๊กตาโปรด
เออเฌอเบ็ทบอกเดี๋ยวค่อยเอา ได้ไหม วันนั้นวันก่อนออมเล็ตนะคะ อยู่ในเซเว่นร้องไห้นะคะ เพราะว่า ลืมตุ๊กตานะคะ ไม่มีตุ๊กตานอนกอด
ไม่ได้ร้องไห้ในเซเว่นด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเออพี่บอกในเซเว่นเขาร้องไห้ตอนกลางคืน เขาร้องไห้ตอนกลางคืนอ่ะตัวนั้นก็พอไหม
ไม่
ออมเล็ตทำตัวไม่ดีออมเล็ตพูดจากับแม่อูไม่ดีนะ
ไม่ไม่รักมัน
ฮะ
รักมัน
ไม่รักแม่เหรอ ไปรักแม่แทนได้ไหมไป ไปถ่ายคลิปเซเว่นแล้ววันอื่นค่อยไปเอา โอเคไหม ออมเล็ตเป็นคนที่ขาดตุ๊กตาไม่ได้เลยจริงๆนะออมเล็ตนะ หืมเอาให้น้องน้องกอดก่อน
ไม่ บอกแล้วว่ามีน้องเป็นสาว เขาไม่บอก
ของเฌอเบ็ทมีไหมลูก
ไม่เอาขึ้นมาในรถเอง
ของเฌอเบ็ทเป็นหมูเด้งไงลูก
อยู่ข้างหลังรถ
อยู่ข้างหลังรถ
หนูขนาดรถเนี่ยไม่มีเลย
มีค่ะเฌอเบ็ทลองไปหาดู ถ้ามีเฌอเบ็ททำไงคะ อยู่ในถุงกระดาษ อยู่ก้นถุงเลยลูก หยิบมาค่ะ เจอไหม
น่าจะมีแต่
เออ มีเดี๋ยวแม่อุไปหยิบให้ดูนะคะ ทุกคนน้องเบสไม่ต้องไปร้อนไม่เอาตัวดำ
A few moments later.
ถ้ามีเฌอเบ็ทอดกินหนมเซเว่นนะ อ่ะหยิบมาค่ะ เออโกหกทำไมอ่ะ มีก็มีสิ เออได้ไงหมูเด้งไง
ตัวเล็กอะไรกอดทั้งวันเวลานอน
อันนี้ อ่ามามามาได้ละ
แม่โอ้แม่โอ้เดี๋ยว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 ไปทางจังหวัดอะเดี๋ยวแม่โอ้ถ่ายรูปเลยเชิญก่อน ตอนนั้นอะเที่ยวที่ที่
มาเที่ยวพัทยา
แล้วยังไม่หาเชิญใช่ไหมอะ
เขาเลยทำท่าร้องเรียนน้องอ่ะ
ก็จริงอะ
เอ้ยไม่เอาสงสารน้องลูก
น้องยังกอดอยู่เลย
เอาไหม
เอานุ่นพี่มาเอานุ่นคืนมาเชอ
เอานุ่นอะไร
เนี่ยนุ่นในเนี้ย
เขาเรียกว่าสำลีหรือเปล่า ไอ้อะไรอ่ะ นี่เขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่น้องอ่ะน้องทำอันนี้ก็ทำก็ได้เอาคืนมาเอานั้นคืนมา
ทำไม เอามา
ไม่ต้องซื้อหนม
เอาแบบมีตังค์เลี้ยงน้องเหรอ พี่ดังเลี้ยงน้องไหม
เอาเนี่ยแม่อูดูดิ
ไหน เอามาเอามาสำลีมาเร็ว
ไม่ใช่สำลี
เออเอามาเร็วลูกเร็วเฌอเบ็ทเอามาให้พี่เร็ว
มาท่านเทเวตไม่เอาไม้พี่อูจะ
จะไม่เลี้ยงขนมเซเว่นโอ้ <laughs> มันคืออะไรออมเล็ต
มันคือที่มันไปแล้วก่อนแล้วมันจะแบบ
อยู่ไหน อยู่ตรงไหน เอาดีๆจริงเหรอ ไม่ใช่รู้ป่ะจริงๆมันไอ้ตุ๊กตาตัวนี้มันมีกลิ่นหอม แล้วอันเนี้ยคือน่าจะเป็น มันเหม็นแล้วอ่ะ เพราะอยู่กับแม่อูมาตั้งแต่แม่อูอายุประมาณยี่สิบกว่าเองนะ
แต่ลูกชอบนะมันนิ่ม
เนี่ยตัวเนี้ย
แต่มันยัง นมแล้วยังหอมอยู่เลย
ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดตอนนี้แม่อูสี่สิบเอ็ดแล้วคิดดูดิกี่ปีอ่ะเป็นสิบสิบปีกลิ่นมันไม่หอมแล้วนะเนี่ย มันจะเป็นกลิ่นนี้เลยนะออมเล็ตคุกกี้
กลิ่น อ๋อเหมือนข้าวเหนียวอ่ะ เหนียวกลิ่นอะไรนะกลิ่นไอ้ที่ข้าวเหนียวที่แม่อูซื้อให้ออมเล็ตไปก็มีกลิ่น
ใช่ ใช่
กลิ่นเป็นเบอร์รี่
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันชื่อมันเขียนว่าเบอร์รี่
อ๋อกลิ่นมันก็จะออกมาแบบนั้น
ข้าวเหนียวตัวนั้นที่แม่อูเย็บให้ก็มีดินสอเดี๋ยวแม่อูหาไปหาที่เย็บตุ๊กตา
ให้แม่อูเย็บบอก
หลุด ตุ๊กตาหลุดหมดเลยเดี๋ยวออมเล็ตช่วยแม่อูยืดเป็นโยนหมดเลยอ่ะ
ออมเล็ตเย็บเป็นไหม เฌอเบ็ทโยนทำไมลูกทำอะไรอยู่ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซเว่นนะคะ ไปทุกคนเจอกันที่เซเว่น
แม่อูมาห้าบาทนะ
อะไรห้าบาท
ห้าบาทอะไรล่ะ
อ๋อหนูจะกินลูกอม
ไม่ใช่
จะไปเซเว่นซื้อลูกอมโอเค คนละห้าบาทเอาไปเลย
อ๋อเข้าใจแล้วที่เบ็ดอะไปซื้อลูกอมมันนั้นมาแล้วเอามันห้าบาทใช่ไหมลูกอมมันนั้นอะแล้วก็ใส่
ไม่เอา
โอเค โอเคไหม เดี๋ยวให้เฌอเบ็ทกับออมเล็ตไปซื้อลูกอม
อันนี้ก็ อันนี้ก็เอาทิ้ง
ไม่เอาหนูไม่ฟื้นลูกอม
ไม่ทิ้งนะลูกเก็บไว้เก็บไว้ลูก เอาไว้ ไว้ดูเล่นก็ได้ โอเค ไปเจอกันที่เซเว่นค่ะ
A little longer than a few minutes later.
ถึงเซเว่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่อูจะให้ตังค์คนละ คนละห้าบาท
คนละห้าบาทนี่นี่สิบบาท
อ่ะห้าบาทอ่ะ ให้พี่ออมเล็ตจ่ายให้แล้วกันเนาะ อ่ะซื้อลูกอมคนละห้าบาท โอเคไหม
หนูไม่เอาลูกอมโอเคงั้นหนูจะฟื้น
มีมัดเมโล่ด้วยนะบาท
หนูจะฟื้นลูกอมใหม่
โอเค
โอเควันนี้เราจะไปซื้อลูกอมกันนะคะ
ใช่ค่ะคนละห้าบาท
ไปเร็ว อุ้ย
ขาน้องอ่ะ
ไปเร็ว ลูกอมอยู่ไหน
ตัวอยู่บนขนมค่ะ
ทำภารกิจ
ภารกิจห้าบาท
ห้า ภารกิจห้าบาท ลูกอมอยู่ไหนอันนี้ก็ห้าบาทนะ
โอ้มันนะ
ลูกอมอยู่ไหน
พอหาก่อนไม่เจอ ไม่มีลูกอมนี้
นั่นไง
เอาโลคอล่าคอล่าใช่ไหมคะ
ไม่อันนี้กี่บาท
พี่ขา อันนี้ลูกอมนี้กี่บาทคะ
อันไหน
ห้าบาทอ่ะ
ห้าบาทซื้อเลยจะเอารสไหน
พี่มันเอาลูกโค้กไหม เอาอีเบ
ไม่ใช่เอารสไหน
ลูกองุ่น
องุ่นเหรอพี่เอารสโรยมอน
พี่ไม่ชอบเลมอนเหรออร่อยเหรอ
พี่ชอบ อร่อยเปรี้ยว
ใช่
อุ้ยตกเลย
มันเปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยเหรอ อย่างเดียวนะคะ
สอง
เอากี่อันนะ
สอง
แต่เราจะได้นะคะ
เอาอีกไหมเอาค่ะ
ไปกันนะ
ไปก้าไป เสร็จแล้วเอาคืนแม่อุ
ให้น้องนั่งด้วยเหรอ อันตรายไหมอะลูก
ตักเพีย
สรุปได้อะไรมาคะไหนขอดูหน่อย
ลูกอม
ขาห้าบาทค่ะ
เลี้ยงง่ายมากเลยนะ เอาแค่นี้เองเหรอลูก
ใช่
ไม่ดีจังเลยอะ
ทำไมอุให้มาแค่นี้
พอไหม
พอ
หิวข้าวไหม
หิว
กินก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่
ไม่กินเหรอ
เอาไปกินอันนี้เร็ว
ในระหว่างรอพี่ตองกับพี่เอิร์ธนะคะ เราก็
ไปกินลูกอม
ไปหาอะไรกินก่อนนะคะ
นี่เชิดลูกอม
ไป ปิดคลิปให้หน่อยค่ะทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แกเนี่ยค่ะ กดติดตามชอบแชร์แบบนี้นะคะบ๊ายบาย
แม่แม่อุ แม่อุดู
บ๊ายบายค่ะ
แม่อุ
เราจะแกะนี้ออกก่อน
เซอร์ไพร ส์ เซอร์ไพรส์ก่อนเร็ว เซอร์ไพร
เซอร์ไพรส์
ส์
เสร็จแล้วเนี่ย
ไหน ไหนดูหน่อย
พอพอพอระเบิดออกมาแล้วก็เอาไฟแล้วมันจะจะไม่เปื้อนเลยใช่ไหม
นี่ น่ารักมากเลย
ปิดขี้เกียจปิดเล่น
เดี๋ยวปิดให้
ไปแล้วค่ะ
ลูก
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กันเยอะๆนะคะ
ปิดไม่ได้สามอันนี้
จริงก็รักกันนะ รักไหม
อันนี้อันเล็กอันนี้อันใหญ่
นี่ไงใช่ไหมนี่ไง
เอาเฮ้ยทำไมกิ่งจัง
<laughs>